สวัสดีครับรถบ้านสองศูนย์สามนะครับวันนี้นะครับผมมีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ นะครับคันนี้ก็เป็น Toyota Camry นะครับผม สองจุดสี่ วี นะครับปี สองพันเจ็ด นะครับนะฮะคันนี้ตัวท็อปสุดเลยนะครับผมเป็นแบบว่ามี Navigator นะครับคือเป็นเป็นแบบเป็นจอของตัวท็อปเลยนะครับที่ติดรถมาจากศูนย์เลยนะครับผมนะฮะคันนี้ได้เป็นตัวรถสีขาวนะครับผมนะครับเป็นขาวมุกนะครับจากโรงงานนะครับ คือตอนที่ซื้อ ตอนป้ายแดงนะครับสีขาวมุกอาจต้องเพิ่มเงินใช่ไหมฮะแต่วันนี้มาซื้อที่นี่กับผมนะครับไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับคือจบที่ราคานี้เลยนะครับผมโอเคครับก็เบื้องต้นนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาชม รอบๆนะครับภายนอกกันก่อนนะฮะก็ คันนี้นะครับชุดสีสวยมากนะครับผมนะฮะมีการสาดสีมาแน่นอนนะครับต้องบอก ทุกคนก่อนเลยนะครับเพราะว่ารถมีการเก็บสีมาแน่นอนนะครับผมนะครับว่าสีสวยสีเต็มขนาดนี้นะครับแล้วก็อายุขนาดนี้นะครับ ปี สองพันเจ็ด นะฮะก็ต้องมีเก็บสีแน่นอนนะครับถ้าไม่เก็บมานี่สีบอกเลยครับมีทั้งร่อนทั้ง แลกเกอร์นี่ต้องมีการเสื่อมสภาพแน่นอนนะครับแต่ว่าก็คือเก็บสีมาแล้วก็จะดีต่อคนที่เอาไปใช้ต่อแน่นอนนะครับผมนะฮะไม่ต้องเก็บสีแล้วนะครับก็ได้ใช้รถที่แบบสวยงามนะครับสีสวยสีเต็มพร้อมใช้เลยนะครับผมนะครับนะครับแล้วก็รถคันนี้นะครับไม่เคยติดแก๊สมาด้วยนะครับผมนะฮะเครื่องไม่ช้ำด้วยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะพาดูเป็นทีละ step step ไปแล้วกันนะครับโอเคครับแล้วก็ตัวล้อตัวนี้นะฮะก็เป็นล้อขอบสิบเจ็ดนิ้วนะครับผมเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับผมนะฮะอันนี้เป็นล้อของตัว Camry นะครับตัวโฉมใหม่กว่านี้นะครับน่าจะเป็น เอ ซี วี ห้าสิบ นะผมถ้าจำไม่ผิดนะฮะน่าจะเป็นตัวท็อปเลยนะครับผมนะครับผมไปหามาให้นะครับมาเปลี่ยนให้นะครับให้ดูแบบพรีเมียมดูหรูหราเพิ่มขึ้นนะครับผมนะฮะแล้วก็ของแต่งคร่าวๆในรวมนะก็จะมีกันสาดมาแล้วนะครับผมนะฮะ นี่ฮะแล้วก็ตัวกระจกมองข้างนี่ก็จะมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับนะฮะแล้วก็ตัว ด้ามจับนะฮะของเปิดประตูก็เป็นโครเมียมด้วยนะครับดูครับเพิ่มความหรูหรานะครับดูตรงคิ้วกระจกด้วยนะฮะ นี่ครับมาครบเลยนะครับผมนะฮะ คันนี้นะครับตอนเปิดตัวน่าจะประมาณล้านกว่าๆได้นะครับตอนนี้เหลือแค่ สองแสน ต้นๆแล้วนะครับ ก็เลยแบบว่าคันนี้เป็นคันที่สามแล้วนะที่ผมพาเอาเข้ามา ขายนะครับผมวันนี้นะฮะเพราะว่าสองคันที่แล้วนะครับผมลงคลิปปุ๊บนะฮะ อยู่ไม่ถึงสองอาทิตย์นะครับออกนะครับผมวันนี้นะครับใครมีโอกาสได้เจอคลิปนี้แล้วนะฮะ อย่าช้าเด็ดขาดเลยนะครับผมให้รีบติดต่อมาเลยนะครับผมว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับ ทักมาได้เลยนะครับรถสวยขนาดนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับผมนะฮะเพราะว่ารถใน รุ่นนี้นะครับหายากมากนะครับที่จะไม่ติดแก๊สนะครับผมนะที่จะใช้น้ำมันล้วนมาตั้งแต่เกิดนะฮะเพราะว่าใน รถคันนี้นะครับในยุคนั้นนะครับเจอในแบบวิกฤตน้ำมันแพงนะครับก็เลยแบบว่าต้อง ส่วนใหญ่นะครับจะเอาไปติดแก๊สกันนะครับเนาะนะฮะก็ทำให้แบบเครื่องมีรอยแบบรอยช้ำนะครับเครื่องหลวมนะครับ กันแบบเยอะเลยนะครับคันนี้รถวิ่งประมาณ สองแสนหนึ่ง นะครับผม นะครับถือว่าไม่เยอะนะครับผมนะฮะโดยจากระยะปีนะฮะอันนี้ผมเช็คจากศูนย์มาให้แล้วด้วยนะครับผมนะประวัติการซ่อม อ่าแล้วก็ประวัติประวัติการเข้าศูนย์นะครับผมนะครับรับรองได้เลยว่าคันนี้ไม่มีการปรับกอใหม่แน่นอนนะครับผมนะฮะโอเคครับผม จากตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพา ดูรอบๆนอกแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยว ผมก็จะพาไปดูภายในกันบ้างนะครับ โอเคครับนะฮะ ชุดสีสวยเต็มมากนะครับผมนะฮะโอเคนะครับภายในนะครับอันนี้เป็นที่นั่งฝั่งด้านหน้านะครับ นะฮะ ก็ภายในก็จะเป็นสีครีมนะครับผมนะฮะ นะครับภายในก็โดยรวมผมว่าประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม คือจะไม่สวยก็แค่ตรงอ่าตรงเบาะคนขับอย่างเดียวนะฮะก็เป็นตามการใช้งานนะครับตามกาลเวลานะครับแต่ว่าระบบนี้ฮะระบบไฟฟ้าเบาะ นะฮะคู่หน้านี่ใช้ได้ครบนะฮะผม ไม่มีเสียหายนะฮะก็เนี่ยจะเป็นเบาะ คู่หน้าเท่านั้นนะที่มีรอยยับรอยอะไรอย่างนี้นะครับของการใช้งานนะครับอย่าไปซีเรียสเยอะกันนะครับอันนี้มันซ่อมกันได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวผมไปดูตัวโครงสร้างหลักนะครับนี่ฮะคือเม็ดอาร์คยังชัดอยู่นะครับผมนะฮะแต่ว่าคือตรงนี้มีการสาดสีมานะครับทำให้แบบว่า เห็นรอยเม็ดอาร์คที่แบบว่าเลือนลางบ้างนะครับแต่ว่าไม่มีการยับของเม็ดอาร์คแน่นอนนะครับผมนะฮะ ก็ให้ดูครับว่าภายหลังนี่ก็ถือว่าได้ของครบๆมากนะครับผมนะฮะมีแอร์หลังด้วยนะฮะแล้วก็ตัวนี้ผมก็ปูพรมให้ครบแล้วนี่ม่านหลังไฟฟ้านะครับกดเปิดจากด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีทำกันอีก ทีหนึ่งนะครับผมนะฮะ ก็ประตูด้านหลังนะฮะสองฝั่งเลยก็จะมีม่าน กันแดดให้ด้วยนะครับผมนะแต่อันนี้เป็นแบบว่าใช้มือนะครับเปิดขึ้นเปิดลงเอาเองนะฮะไม่ได้เป็นระบบไฟฟ้านะครับ โอเคครับผมก็จะให้ดูเม็ดอาร์คกันต่อเลยนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับถือว่าโอเคครับสวยๆนะฮะ ก็คือหลักๆนะครับก็อยากให้ดูตรงโครงสร้างด้านบนเป็นหลักก่อนนะครับที่ผมจะให้พาดูกันทุกคลิปนะฮะ เพราะว่าถ้ามีการซ่อมมีการอะไร มานะครับก็ก็กลัวว่าจะเกิดแบบการพลิกคว่ำมาได้นะครับนะสำหรับรถทั่วๆไปนะครับ ก็เลยแบบว่าจะให้เน้นด้านบนหลังคาเป็นหลักก่อนนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ สเกิร์ตมาแล้วรอบคันนะครับผมสวยงามมาก นะฮะสีชัดสีเต็มมากนะครับนี่อันนี้คือฝั่งด้านหลังนะฮะ ด้านขวานะครับผม ผมก็จะให้ดูม่านนะครับม่านก็ ใช้งานได้ปกตินะครับไม่มีขาดนะฮะ ถือว่าสภาพยังโอเคมากนะครับรถหลายปีแล้วนะครับนี่ครับที่เคียวบุหรี่ไม่เคยดูดบุหรี่กันด้วยนะครับ ไม่มีร่องรอยการไหม้ของบุหรี่นะฮะ นี่ครับเบาะด้านหลังเบาะด้านหลังจะสวยกว่าแน่นอนนะครับเหมือนว่า ด้านหลังไม่ค่อยมีใครมาใช้งานนะครับหลักๆเลยจะเป็นทางด้านของคนขับนะฮะ แต่ว่ายังไงก็มาดูกันก่อนนะครับว่า สภาพผมว่ามันมันลิงก์กับตัวการใช้งานของรถนะฮะ ลิงก์กันกับตัวปีรถนะครับปีเก่านะครับ อันนี้มันซ่อมได้นะครับเบาะนะครับเดี๋ยวนี้ปู หุ้มใหม่นะครับก็ประมาณ ห้าหก พันก็หุ้มได้แล้วนะครับเพราะ ของตัว Camry คันนี้นะครับนี่ครับระบบเปิดกุญแจนะฮะ นี่เป็นระบบ keyless นะครับผม ใครได้เอาโอ้โหออปชันนี่ครบมากนะครับ บอกเลยราคา สองแสน ต้นๆนะครับ ต่อให้ซื้อ Eco Car Eco Car บางคันก็ยังไม่ได้ออปชันนี้นะครับผมนะฮะ นี่ครับคุ้มมากนะครับผม โอเค แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะมี ออปชันนะฮะ นี่ตัวนี้ผมเลยจะแนะนำให้ด้วยนะครับ ก็คือแบบว่าถ้าเราแบบจอดรถตากแดดนะครับผมนะฮะ นานๆ นี่ ก็เราก็สามารถแบบว่ากดปุ่มปลดล็อกนะฮะ แล้วกดค้างไว้นะครับผมนะฮะ คราวนี้หน้าต่างทั้งสี่บานนะ ก็จะปรับลงทันที นี่โหย ผมคิดดูนะครับว่าออปชันนี้นะฮะ จากราคาล้านกว่าบาทนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ สองแสน ต้นๆแล้วนะครับนะฮะ ถือว่าคุ้มมากจริงๆ โอเคครับ แล้วก็วิธีการใช้งานในการปิดนะฮะ ก็กดปุ่มล็อกนะฮะ แล้วก็กดปุ่มล็อกอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วกดค้างไว้นี่ครับ ก็จะปิดคืนโดยอัตโนมัติเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับ ที่ใครที่กำลังหารถนะฮะ แบบ segment นี่ครับ ทรงผู้บริหารเนี่ยครับ อย่าพลาดเลยนะครับผม ได้ออปชั่นครบๆนะฮะ ราคาอย่างกับ อีโคคาร์นะครับ ตอนนี้นะครับ ที่ใครกำลังหารถแบบ ทรงผู้บริหารแบบนี้นะฮะ ตอนนี้มันถูกแล้วนะครับนะฮะ เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วมันอาจจะราคาที่แบบเราเอื้อมไม่ถึงนะ วันนี้มันถูกแล้วนะฮะ แล้วออปชันก็ยังใช้ได้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับผม แล้วก็ได้ครบๆด้วยนะฮะ ถือว่าคุ้มมากจริงๆนะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะครับ ตรงประตู ไหนๆก็ต้องดูทุกบานแล้วนะฮะ เลยต้องให้ดูทุก ประตูเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆนะฮะ นะครับ โอเค นี่ครับภายใน นี่ครับ ก็จะเป็นรอยยับของเบาะนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมพาดูด้านหลังนะครับ ของตัว เก็บสัมภาระด้านหลังนะฮะ กว้างขวางมากเลยนะครับ คันนี้นะฮะ บอกเลย แล้วก็ตัวนี้รีโมทก็สามารถเปิดนี่ครับ มีกล้องหลังมาด้วยนะครับ เป็นของแท้ศูนย์ติดรถมาเลยนะฮะ นี่ครับ ห้องเก็บสัมภาระนะครับ ก็สามารถเปิดรีโมท ได้ด้วยนะครับนะฮะ ถ้า ถ้า ถ้าเกิดแบบในกรณีที่ไม่อยากแบบว่า เดินไปเปิดด้านหน้ารถนะครับ ก็สามารถจะเปิดจากรีโมทได้นะครับ นี่ครับอุปกรณ์ถือว่าครบนะครับ ถือว่าโอเคมากนะครับ เพราะว่าบางคันนะฮะ อายุขนาดนี้แบบแผ่นไม้ตัวนี้อาจจะเปื่อย อาจจะ แบบว่ามีรอยแบบหักพังแล้วนะครับ แต่คันนี้ยังอยู่ครบนะครับผมนะฮะ แล้วก็แผ่นผ้ายางนะครับ แผ่นไม้นะครับ ยางอะไหล่นะครับนะฮะ ตัวถอดล้อนะครับ แม่แรงนะครับ มาครบเลยครับผมนะฮะ แล้วก็ตัว ที่เก็บ ยางอะไหล่ก็ไม่มีการเจาะติดถังแก๊สแน่นอนนะครับผมนะฮะ สวยๆกันเลยนะครับผมนะครับ บอกเลยนะครับว่าครั้งที่แล้วนี่ใครพลาดไปนะฮะ สองคันที่แล้วนี่นะฮะ แล้วก็แบบทักมาหาผมว่าเมื่อไหร่จะหามาเพิ่มนะครับ วันนี้หามาให้แล้วนะครับ ยังไงก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ได้รถกันหรือยังนะครับ แต่ผมก็รีบหามาให้สุดๆแล้วครับนี่ครับ ที่พักแขนด้านหลังก็มีนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็สามารถเปิดนะครับ แล้วก็ล้วงไปเก็บของหรือว่า เอาสิ่งของจากด้านหลังมาด้านหน้าอะไรก็ได้ประมาณนี้นะฮะ คือแบบว่าแบบแบบว่ากำลังนั่งอยู่ด้านหลังนะไม่ไม่ต้องจอดรถนะฮะ มือล้วงเข้าไปเลยเก็บของได้เลยนะครับ ถือว่า option นี้นะโอเคเลยนะฮะสะดวกสบายนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวก็ผมมาดูกันต่อนะครับ ภายในนะครับผมนะฮะ อันนี้ก็ตัวหุ้มพวงมาลัยนะครับอันนี้ผมหุ้มมาให้ใหม่แล้วนะครับผมนะครับ เพราะว่า ตามอายุตามการใช้งานนะฮะอาจจะมีแบบขาดมี ร่อนกันบ้างนะครับ ก็เลยแบบว่า อันนี้สั่งหนังมาสีใกล้เคียงนะครับผมนะฮะนะฮะมาหุ้มให้ใหม่แล้วนะครับโอเคครับระบบ เก็บของนะฮะ soft close ใช้งานได้นะครับ ที่ล็อกแก้วมีมาด้วยนะครับ บางคันไม่มีมาให้นะ แบบ option นี้บางทีอาจจะต้องซื้อเองนะฮะนี่ครับแบบ soft close เปิดปิดยังใช้ได้นะครับ นี่ครับเอาไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์นะฮะ ที่พักแขนนะครับผม ยังสภาพดีอยู่นะครับ นี่ครับมีห้องเก็บของ อันนี้เป็นสองชั้นเลยนะครับผมไว้ดูดิครับ ถือว่าอเนกประสงค์มากเลยนะครับผมนะฮะ แล้วก็นี่มีเก็บของลิ้นชักตรงนี้ด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็คอนโซลยังสวยนะครับ ยังไม่มีแบบแตกนะครับผมนะฮะ นี่ครับม่านบังแดดก็มีไฟครับครบนะฮะ ก็อันนี้ผมก็ไล่เช็คระบบไฟมาให้คร่าวๆแล้วนะฮะเดี๋ยวถ้าว่าเจอตัวไหนที่ไม่ติดเดี๋ยวผมจะไล่เปลี่ยนให้นะครับผมนะฮะอันนี้ด้วยนะครับ option นี้ถือว่าตอนนี้ใช้ดีมากนะครับ อ่าเป็นกระจกตัดแสงนะครับผมนะฮะ นี่ม่านของฝั่งคนขับก็มีนะครับเดี๋ยวให้คุณผู้หญิงนะครับแบบว่าอยากแต่งหน้าได้เลยนะครับผมมีไฟครบเลยนี่ระบบมาเต็มๆครับ Memory Seat นะฮะ กระจกพับข้างนะครับผมมาครบเลยนี่เป็นแบบ Push Start ด้วยนะฮะ ถือว่าได้เทคโนโลยีที่ใหม่แล้วนะครับ คิดดูครับแบบว่า ราคานี้ได้แบบ option เต็มๆนะฮะ นี่ครับระบบแอร์ ก็สามารถแยกอิสระนะครับได้นะครับ หรือว่าจะ แบบว่าเป็น Dual นะครับ ได้เหมือนกัน โอเค ให้ผมไปดูเลขไมล์นะครับ ตอนนี้ประมาณ สองแสนหนึ่ง นะครับ กว่าๆเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็มี option ตรงนี้ด้วยนะครับ สามารถเปลี่ยนหน้าปัดนะฮะได้ด้วยนะครับ เป็นสามสีเลยนะครับผม นะฮะลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนี่แบบ เยอะมากนะครับ มีมี cruise control นะครับผมนะฮะสั่งการด้วยเสียงนะครับผมเปิดแอร์ที่พวงมาลัยได้นะครับ แล้วก็มีแอร์เป่าเบาะด้วยนะครับผมนี่แล้วก็มีม่านไฟฟ้านะครับ โอเคยังใช้ได้อยู่นะครับผมนะฮะ นี่นะครับ ก็กดจากปุ่มตรงนี้เลยนะครับผม ม่านไฟฟ้ามาครบครบครับ นี่ครับสวยมากแล้วก็มีด้านข้างนี้นะฮะนี่สำหรับคนขับเลยนะครับแบบว่าบางทีอยากให้เลื่อนนะครับให้คุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างนี้นะครับเลื่อนปรับเบาะให้นะครับผู้สูงอายุอาจจะใช้ไม่ไม่คล่องเท่าไหร่นะครับก็นี่มีตัวนี้ช่วยให้ในการปรับได้ง่ายขึ้นนะครับนะฮะจากคนขับเลยนะครับผมโอเคครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาดูตัวห้องเครื่องนะครับกันต่อนะครับผมนะฮะโอเคนะครับสักครู่นะครับผมโอเคครับแล้วก็ตัวคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับก็คือ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะฮะนี่ครับแล้วก็ไม่เคยติดแก๊สนะครับแน่นอนครับรถคันนี้ไม่ช้ำมาแน่นอนนะครับนี่ครับผมให้ดูโดยรวมของเครื่องนี้ผมทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะก็สวยๆเลยทุกอย่างเดิมหมดนะครับผมนะฮะครับระบบไส้กรองระบบอะไรก็คือรถไม่มีการปรับจูนแต่งแน่นอนนะครับผมนะฮะนี่ครับดูการเดินของเครื่องนี่ตอนนี้ผมเปิดแอร์แล้วด้วยนะฮะยังนิ่งขนาดนี้เลยนะครับผมเนี่ยครับคือข้อดีของการรถที่ไม่เคยติดแก๊สนะครับผมนะฮะแต่ว่าถ้าเคยติดแก๊สถ้าเอาไป overhaul ใหม่ก็ถือว่าโอเคนะครับก็ยังใช้ได้นะครับแต่คันนี้ไม่เคยติดแก๊สใช้น้ำมันมาตลอดนะฮะเครื่องเลยแบบว่าไม่เกิดการหลวมนะครับมีควันไหลออกมาอะไรประมาณนี้นะโอเคครับใครสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผมราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนะครับฝากด้วยครับสวัสดีครับ